นิทานเรื่อง คืนที่หอระเบียง ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีอาคารหอพักเก่าที่ถูกปล่อยร้างมานาน ชาวบ้านต่างเล่ากันว่า ในคืนวันพระ โดยเฉพาะคืนเดือนดับ มักมีเสียงฝีเท้าบนระเบียงของหอพักที่ไม่มีใครอยู่อาศัย บางคนเคยเห็นเงาลางๆของผู้หญิงในชุดสีขาว เดินไปมาในยามดึก แม้ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ แต่เรื่องราวนี้กลับกลายเป็นหัวข้อพูดคุยที่น่าขนลุกสำหรับคนในหมู่บ้าน กลุ่มวัยรุ่น4คนประกอบด้วย บอย หนุ่มกล้าหาญผู้ชอบท้าทายเรื่องลึกลับ ก้อง เด็กหนุ่มขี้เล่นที่มักทำตัวเป็นผู้นำในเรื่องสนุกสนาน แป้ง สาวมั่นที่ไม่เชื่อเรื่องผีสาง และเมย์เด็กสาวขี้กลัวแต่ถูกกลุ่มเพื่อนดึงมาร่วมด้วย ถ้าพวกเราเข้าไปพิสูจน์แล้วถ่ายคลิปมาได้คงดังแน่ๆเลย บอยพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ขณะที่นั่งอยู่ในศาลาริมหมู่บ้าน จริงเหรอ แค่ได้ยินเรื่องผีก็ขนลุกแล้ว เมย์พูดพร้อมกับกอดตัวเองแน่น อ๋อ เมย์กลัวเหรอ กองแซวพร้อมหัวเราะเสียงดัง พอเลย แป้งสวนขึ้น เราไปกันเถอะ จะได้รู้ว่ามันเป็นแค่ข่าวลือโง่ๆ ทั้งสี่คนตกลงกันว่าจะไปที่หอพักในคืนวันพระที่จะถึงนี้ พวกเขาเตรียมไฟฉายและกล้องสำหรับถ่ายคลิป บรรยากาศเริ่มเต็มไปด้วยความตื่นเต้นปนหวาดกลัว คืนวันพระมาเยือน ท้องฟ้ามืดสนิท ไม่มีแม้แต่แสงดาว กลุ่มวัยรุ่นเดินเท้าไปยังหอพักเก่าที่ตั้งอยู่ปลายหมู่บ้าน เมื่อถึงที่นั่น ตัวอาคารที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์ดูเหมือนกำลังจ้องมองพวกเขาด้วยความเย็นชา พร้อมนะ บอยพูดขณะถือไฟฉาย ก้องตอบด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วล่ะ แป้งเดินนำไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล ขณะที่เมย์เดินตามหลังสุด พร้อมกับมองไปรอบๆ อย่างหวาดระแวง เมื่อก้าวเข้าสู่หอพัก พื้นไม้เก่าดังเอียดฟาดใต้ฝ่าเท้า กลิ่นอับชื้นและลมเย็นที่พัดผ่านทำให้ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ แม้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนนี้ แต่บรรยากาศรอบตัวกลับทำให้พวกเขาหายใจไม่ทั่วท้อง เราไปสำรวจกันเถอะ บอยพูดขึ้นก่อนจะเดินนำไปยังห้องแรก และการผจญภัยของพวกเขาในคืนหลอนก็เริ่มต้นขึ้น กลุ่มวัยรุ่นเริ่มสำรวจหอพักเก่าด้วยความตื่นเต้นปนความหวาดระแวง บอยเปิดประตูห้องแรกที่อยู่ติดกับโถทางเดิน กลิ่นอับของความเก่าและฝุ่นที่ลอยคลุ้งทำให้ทุกคนต้องปิดจมูก ที่นี่เหม็นจริงๆเลยนะ แป้งพูดพลางใช้เสื้อปิดจมูก หรือเพราะที่นี่ถูกปิดไว้นานเกินไป ก้องพยายามพูดกลบความกลัวในใจ ในห้องมีเตียงไม้ผุพังตั้งอยู่มุมหนึ่ง กำแพงเต็มไปด้วยรอยแตกร้าวและรอยมือเลอะฝุ่นที่ดูเหมือนจะถูกลากไปมา บอยถ่ายคลิปไปพลางพลิกดูของเก่าที่เหลืออยู่ในห้อง ขณะที่เมย์ยืนมองประตูอย่างหวาดระแวง นี่ดูนี่สิ มันเหมือนรอยเล็บขูดบนประตูเลยอะ บอยพูดพร้อมกับชี้ไปที่รอยลึกบนไม้ อาจจะเป็นแมวหรืออะไรสักอย่างมั้ง แป้งตอบด้วยน้ำเสียงเฉยเมย แต่แอบลอบมองรอยนั้นด้วยความสงสัย เมื่อออกจากห้องแรก พวกเขาเดินสำรวจต่อไปยังห้องถัดไป ขณะที่กำลังเปิดประตู บานประตูที่เคยปิดสนิทก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ เสียงเอี๊ยดดังแหลม ค่อยๆก้องไปทั่วทางเดิน ใครเปิดประตูเนี่ย เมย์ร้องขึ้นพร้อมก้าวถอยหลัง ไม่มีใครอยู่แถวนี้หรอก ลมพัดน่ะ อย่าคิดมากนะ บอยพูดปลอบ แต่สีหน้าของเขาก็ไม่มั่นใจนัก พวกเขาเดินเข้าไปในห้องนั้น ข้างในมีโต๊ะเก่าๆตั้งอยู่กลางห้อง บนโต๊ะมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งวางอยู่ ดูเหมือนเป็นสมุดที่เก่ามาก กระดาษข้างในเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล บอยหยิบมันขึ้นมาแล้วลองเปิดดู เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าจับของที่เราไม่รู้ที่มา แป้งเตือน แต่บอยไม่ฟัง ในสมุดมีข้อความสั้นๆ เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า ออกไป อย่าอยู่ที่นี่ นี่มันหมายความว่าไง บอยพูดพลางยื่นสมุดให้ทุกคนดู ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากระเบียงด้านนอก เสียงหนักแน่นเหมือนมีใครบางคนเดินอยู่ข้างนอกห้อง ทุกคนหยุดนิ่งเหมือนถูกแช่แข็ง ใครอยู่ข้างนอก ก้องตะโกนถาม แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ บรรยากาศในห้องเริ่มเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด เมตัวสั่นและจับแขนแป้งแน่น ทุกคนจ้องไปยังประตูห้องที่เปิดแง้มอยู่ เหมือนรออะไรบางอย่างที่จะเกิดขึ้น เสียงฝีเท้าค่อยๆ เข้ามาใกล้ประตู และทุกคนก็เริ่มเข้าใจว่า พวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในหอพักแห่งนี้ เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ทุกคนในกลุ่มยืนนิ่งเป็นรูปปั้น จ้องไปที่ประตูที่แง้มอยู่อย่างหวาดระแวง ไฟฉายในมือของบอย สั่นเล็กน้อยเมื่อเขายกมันขึ้น ส่องไปยังทางเดินด้านนอก ไม่มีใครนี่นา หรือว่าเราแค่คิดไปเอง ก้องพยายามพูดให้ใจเย็น แต่เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย คิดไปเองอะไรกัน เสียงมันดังชัดขนาดนี้ เมย์พูดเสียงเบาแต่หนักแน่น เธอเกาะแขนแป้งแน่น เหมือนไม่อยากให้ใครปล่อย เราออกไปดูกันดีกว่า บอยพูดก่อนจะก้าวเท้าไปที่ประตู ทุกคนในกลุ่มพยายามห้าม แต่เขายังคงเดินต่อไป เมื่อบอยเปิดประตูเต็มบาน แสงไฟฉายของเขาก็เผยให้เห็นเพียงระเบียงไม้เก่าที่ทอดยาว ไม่มีเงาของใครหรือสิ่งมีชีวิตใด เสียงลมพัดแผ่วเบาทำให้บรรยากาศดูเยือกเย็นกว่าที่ควร ไม่มีอะไรจริงๆนั่นแหละ บอยพูดพลางหันกลับมามองเพื่อนๆ สงสัยลมพัดแรงมั้ง แต่ก่อนที่ทุกคนจะถอนหายใจโล่งอก เสียง ปัง สนั่นไปทั่วหอพัก ประตูห้องที่พวกเขาเพิ่งออกมาปิดลงเองอย่างแรง ทุกคนหันไปมองประตูด้วยความตกใจ ใครทำ ก้องถามเสียงดัง ไม่มีใครอยู่แถวนี้ แป้งตอบพร้อมกับถอยหลังไปใกล้เมย์ ฉันออกจากที่นี่เถอะ ฉันไม่โอเคแล้ว เมย์พูดน้ำเสียงตื่นตระหนก ขณะที่พวกเขากำลังจะเดินกลับ เสียงฝีเท้าที่เคยอยู่ด้านนอก กลับดังมาจากภายในห้องที่พวกเขาเพิ่งออกมา เสียงนั้นหนักแน่นและใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครเดินวนอยู่ในห้อง นี่มันเกินไปแล้ว ก้องพูดพลางจับแขนบอย เราไปกันเถอะ แต่ก่อนที่พวกเขาจะก้าวออกจากทางเดิน บอยก็ยกมือห้าม เดี๋ยวก่อน ถ้าเรากลับตอนนี้ คนจะคิดว่าเราไม่ได้เจออะไรเลย ฉันต้องพิสูจน์ให้ได้ พิสูจน์บ้าอะไร นี่มันเรื่องของผีชัดๆ เมย์พูดพร้อมน้ำตาคลอ บอยไม่ฟัง เขาเปิดประตูอีกครั้งเพื่อดูในห้อง เสียงฝีเท้าหายไปทันทีเมื่อบานประตูเปิด แต่ภาพที่เขาเห็นกลับทำให้ขนลุก สมุดบันทึกเล่มเดิมที่พวกเขาเจอในห้องก่อนหน้า วางอยู่บนโต๊ะในห้องที่พวกเขาเพิ่งออกมา ทั้งที่พวกเขาจำได้ว่าทิ้งมันไว้ในห้องแรก มันตามเรามาได้ยังไง แป้งถามเสียงสั่น ฉันว่ามีอะไรบางอย่างในที่นี้ที่ไม่อยากให้เรามายุ่ง บอยพูดเบาๆ เสียงลมพัดหวีดหวิว ราวกับคำเตือน ทุกคนรู้ว่ามีบางสิ่งในหอพักแห่งนี้ที่เริ่มไม่พอใจกับการบุกรุกของพวกเขา
ทุกคนยืนนิ่งมองสมุดบันทึกบนโต๊ะ ภายในห้องเงียบสนิท จนได้ยินเสียงลมหายใจของแต่ละคน เมย์พยายามกลั้นน้ำตา ขณะที่แป้งมองไปรอบๆ ราวกับคาดหวังว่าจะมีบางสิ่งปรากฏออกมา เรากำลังเล่นอยู่กับอะไรบางอย่างที่ไม่ควรเล่น เมย์พูดพลางถอยหลังไปพิงผนังห้อง บอยยังได้ลดละ เขาก้าวไปหยิบสมุดบันทึกเล่มนั้นขึ้นมา เปิดดูอีกครั้ง แต่คราวนี้ทุกคนก็ได้เห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นรัวหนักกว่าเดิม ในสมุดมีข้อความใหม่ปรากฏขึ้น มันเขียนว่า ออกไป เดี๋ยวนี้ ใครเขียนข้อความนี้ ก้องถามเสียงสั่นขณะที่มองไปรอบๆ ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงไม่ได้อยู่ข้างนอกหรือในห้อง แต่ดังขึ้นบนเพดาน ทุกคนเงยหน้ามองอย่างหวาดกลัว และทันใดนั้นก็ได้เห็นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคิดว่าจะเจอ บนเพดานมีเงาลางๆของหญิงสาวในชุดขาว ผมยาวปกคลุมหน้า เขาค่อยๆเลื่อนตัวลงมาจากมุมหนึ่งของห้อง ราวกับแรงดึงดูดไม่สามารถหยุดเธอได้ ออกไป เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังสนั่น จนทุกคนต้องปิดหู หญิงสาวพุ่งเข้าหาพวกเขาอย่างรวดเร็วทำให้ไฟฉายในมือของบอยตกลงกับพื้น แสงไฟสั่นไหวจนทุกอย่างในห้องดูน่ากลัวมากขึ้น วิ่ง แป้งตะโกน ทุกคนพุ่งออกจากห้องไปยังโถงทางเดิน แต่เสียงฝีเท้าของหญิงสาวยังคงตามมา เธอเดินด้วยความเร็วผิดมนุษย์ เสียงรองเท้าของเธอเคาะพื้นไม้ ดังก้องไปทั่วอาคาร ลงบันไดไปทางนี้ บอยพูดพร้อมชี้ไปยังบันไดที่ทอดลงไปชั้นล่าง ขณะที่พวกเขาวิ่งลงบันได ประตูทุกบานที่ผ่านกลับปิดลงเองอย่างแรงทีละบาน ราวกับหญิงสาวกำลังเล่นเกมไล่ล่ากับพวกเขา เสียงหัวเราะเบาๆดังอยู่ในอากาศ เสียงนั้นไม่ใช่ของมนุษย์ แต่มันแฝงไปด้วยความเจ็บปวดและความอาฆาต เธอจะไม่ปล่อยเราไปง่ายๆแน่ ก้องพูดเสียงสั่นเมื่อพวกเขามาถึงชั้นล่างสุด แป้งชี้ไปยังประตูทางออก ตรงนั้นรีบออกไปก่อนที่มันจะตามมาถึง แต่ก่อนที่พวกเขาจะถึงประตู เงาร่างของหญิงสาวปรากฏขึ้นขวางทางออก เธอยืนจ้องพวกเขาด้วยดวงตาสีแดงฉาน พูดด้วยเสียงเย็นเยือกว่า พวกแกไม่มีสิทธิ์ออกจากที่นี่ จนกว่าจะรู้ว่าฉันตายเพราะอะไร
กลุ่มวัยรุ่นยืนนิ่งอยู่ต่อหน้าวิญญาณหญิงสาว ดวงตาสีแดงของเธอจ้องเขม็งมาที่พวกเขา ราวกับจะเผาพวกเขาทั้งเป็น บอยพยายามรวบรวมความกล้าพูดขึ้น คุณต้องการอะไรจากเรา เราไม่ได้ตั้งใจรบกวน หญิงสาวนิ่งเงียบ ก่อนจะพูดด้วยเสียงเย็นเยือกว่า พวกแกเข้ามาที่นี่ และแกต้องรู้ว่าฉันตายเพราะอะไร ถ้าไม่รู้ พวกแกก็จะไม่ได้ออกไป แล้วเราจะรู้ได้ยังไง เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับที่นี่ แป้งตอบเสียงสั่น ทันใดนั้น ภาพในอากาศรอบๆตัวพวกเขาเปลี่ยนไป เผยให้เห็นเหตุการณ์ในอดีต ภาพของหญิงสาวในชุดขาวที่เคยมีชีวิต เธอชื่อว่าเหมย เป็นคนรับใช้ในหอพักนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน เหมยถูกทำร้ายและหักหลังโดยเจ้าของหอพัก ที่อ้างว่าเธอขโมยเงินของเขา ทั้งที่ความจริง เธอไม่ได้ทำ เธอถูกขังไว้ในห้องที่พวกเขาเจอสมุดบันทึก และไม่มีใครมาช่วยเหลือ เธอเสียชีวิตจากการอดอาหารและความหนาวเย็น พวกเขาปิดบังความจริง พวกเขาทิ้งฉันไว้ที่นี่ ให้ตายอย่างโดดเดี่ยว วิญญาณเหมยพูด น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความแค้น แล้วเราจะช่วยคุณได้ยังไงเหมย เราทำอะไรไม่ได้เลย เมถามด้วยน้ำตาคลอ ช่วยฉันเปิดโปงความจริง ชื่อเสียงของพวกเขายังคงอยู่ในหมู่บ้าน พวกเขาต้องได้รับผลกรรม บอยจึงเสนอว่า เราจะถ่ายคลิปเรื่องนี้ และเล่าให้คนในหมู่บ้านฟังเรื่องที่เกิดขึ้น คุณจะได้สงบสุข แต่เธอจะปล่อยเรากลับไปจริงเหรอก๋อง ก๋องถามแทรกด้วยความระแวง เหมยมองพวกเขานิ่งๆก่อนจะพูดว่า ถ้าพวกแกทำตามที่สัญญา ฉันจะปล่อยพวกแกไป
ทุกคนรีบถ่ายภาพและคลิปจากสมุดบันทึก พร้อมบันทึกเสียงของเหมยไว้ พวกเขาสัญญาว่าจะเปิดเผยความจริงในวันรุ่งขึ้น ขณะที่ออกจากหอพัก วิญญาณเหมยปรากฏตัวครั้งสุดท้าย เธอยืนอยู่ที่ระเบียงชั้นสอง มองดูพวกเขาออกไปพร้อมคำพูดสุดท้าย อย่าผิดคำพูด มิฉะนั้น ฉันจะกลับมา
หลังจากออกจากหอพักได้ กลุ่มวัยรุ่นรีบกลับมาที่หมู่บ้านในทันที พวกเขานำสมุดบันทึกและคลิปวิดีโอที่ถ่ายไว้มาให้ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านดู ข้อมูลและหลักฐานในสมุดบันทึก รวมถึงข้อความจากวิญญาณเหมยทำให้ทุกคนเริ่มสนใจเรื่องราวที่ถูกปิดบังมานาน นี่มันเป็นเรื่องจริงหรอ ผู้ใหญ่บ้านถามเสียงสั่น เราพิสูจน์ได้จากสิ่งที่เราเจอในหอพัก ทั้งข้อความในสมุดและเสียงที่เราได้ยิน บอยยืนยัน ข่าวการเสียชีวิตอย่างอยุติธรรมของเหมย กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เคยรู้จักเจ้าของหอพักเก่า เริ่มเล่าความจริงที่พวกเขาเคยได้ยินในอดีต บางคนเล่าว่าเหมยเป็นคนดีที่ถูกใส่ร้าย แต่ไม่มีใครกล้าพูด เพราะกลัวอิทธิพลของเจ้าของหอพัก กลุ่มวัยรุ่นตัดสินใจโพสต์เรื่องราวทั้งหมดลงบนโซเชียลมีเดีย รวมถึงหลักฐานในสมุดบันทึกและคลิปวิดีโอ ผลตอบรับจากชาวเน็ตเป็นไปในทางที่ดี หลายคนแสดงความเห็นใจ และเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเหมย ไม่กี่วันต่อมา เจ้าหน้าที่และนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เข้ามาสำรวจหอพักเก่า และพบหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเหมย เรื่องราวของเธอได้รับการบันทึกและถูกนำเสนอในฐานะเรื่องราวที่ต้องจดจำเพื่อเตือนใจไม่ให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้นอีก ในคืนหนึ่ง หลังจากเรื่องราวของเหมยได้รับการเปิดเผย เมย์ฝันถึงหญิงสาวในชุดขาว เธอยืนอยู่ในทุ่งหญ้า ใบหน้าของเธอไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธแค้นอีกต่อไป ขอบใจที่ช่วยฉันปลดปล่อย ตอนนี้ฉันสงบสุขแล้ว เหมยพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เมื่อเมย์ตื่นขึ้นมา เธอเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนรู้สึกโล่งใจที่วิญญาณของเหมยได้รับความสงบสุข และเชื่อว่าพวกเขาได้ทำสิ่งที่ถูกต้อง หอพักเก่าถูกรื้อถอน และพื้นที่นั้นกลายเป็นสวนสาธารณะเพื่อรำลึกถึงเหมย ชาวบ้านเปลี่ยนความเชื่อเรื่องผีหลอกหลอน เป็นการรำลึกถึงความยุติธรรม เรื่องราวของเหมยเป็นตำนานที่สอนใจผู้คนในหมู่บ้าน และกลุ่มวัยรุ่นก็ได้บทเรียนว่า การล้อเล่นกับสิ่งที่ไม่รู้จัก อาจนำพวกเขาไปสู่ความอันตรายอย่างแท้จริง จบบริบูรณ์